สวัสดีครับ jayzda soi29 ตอนนี้เป็น Starfish Z9 Max output 5,000 ลูเมนนะครับ ก็หลังจากแก้ไขระบบจาก Nasil M มาเป็น Anduril ได้แล้ว ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ ทีนี้ก็หาอยู่นานครับว่าจะถ่ายยังไงดี ก็มาจบตรงหลังคอนโดครับ วัดมหาบุตร ตรงโค้งน้ำนี่ก็มีบ้านคนอยู่ผมก็ไม่อยากจะ ไปทดสอบอะไรนาน อีกอย่างผมเลือกเวลาที่ดึกมากแล้วประมาณ เกือบตีสี่ ก็สปอตกลมครับ เข้มดีส่องได้ไกล ใน ลานจอดรถที่มีแสงไฟก็ สามารถทำให้เห็นความแตกต่างได้ว่า เทอร์โบนั้น รุนแรงแค่ไหน ก็เดี๋ยวจะให้ชมแสงกันไปแบบเพลินๆยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ YouTube เขา อยากจะให้ ท่านผู้ชมเนี่ยมีส่วนร่วมในคลิป เช่นการ คอมเมนต์พูดคุยต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็ ให้คะแนนของ การทำคอนเทนต์ครับ ย้ายมาตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานภูมิพล ต่อกันเลย ก็ถ้าคลิปนี้เป็นที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ บางท่านที่มาดูใหม่ก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ณสถานที่นี้ผมก็ทำอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว จะเร่ง ทำให้มันเป็นคลิปให้ได้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะทำให้มันเร็วๆหน่อย ก็ฝากช่องไว้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ ดูกันให้เพลินๆไปเลย ไปละ สวัสดีครับ